สวัสดีค่ะ พบกับครีมและรายการ Creation Channel วันนี้เรามีบุคคลแห่งพระพรมาฝากพี่น้องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนน้ำนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ทรงอนุญาตให้ได้มาเป็นพยานชีวิตนะคะสำหรับ เอ่อพี่น้องคริสเตียนของเราหรือว่าคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ ขอ พระเมตตาจากพระเจ้าที่จะเผยแพร่คลิปนี้นะคะ ให้กับทุกคน อาจจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งจากพยานชีวิตของน้ำเองนะคะ ก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวว่าตั้งแต่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง หรือว่ามี การอัศจรรย์อะไรที่เกิดขึ้น ทางเอ่อเป็นเรื่องราว เอ่อตรงโดยตรงของน้ำเอง ซึ่งก็ต้องเกริ่นกลับไป เอ่อ นานนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ ถ้าถ้าตอนนี้ก็จะเข้าเป็นเข้าปีที่สามนะคะ ก็ทุกๆครั้งที่เราต้องไปต่อบัตร เพื่อที่จะเอ่อพำนักเป็นเป็นบัตรพำนักที่จะสามารถอาศัยอยู่แล้วก็ทำงานได้คล้ายๆบัตรประชาชนนะคะของที่นี่แต่ว่าจะเป็นระยะหนึ่งปีหนึ่งปี แล้วก็สามปีอะค่ะ ถ้าถ้าตามขั้นตอนใช่ไหมคะ แล้วก็ในในเขตที่น้ำอาศัยอยู่คือเวลาไปต่อบัตรอะค่ะ เขาก็จะมีจดหมายให้เรา เหมือนไปตรวจสแกนสแกนทรวงอก ซึ่งน้ำก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องทำแต่ว่าก็ไปทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็คือไปเวลาเราไปต่อเราก็ต้องไปสแกนทุกครั้ง เอ่อก็ก็ไปทำมาแล้วสองรอบ แล้วก็ผลที่สแกนออกมาก็ไม่มีอะไร ก็ทุกอย่างโอเค แล้วก็เป็นครั้งล่าสุดที่เพิ่งไปมา เป็นการต่อบัตรครั้งที่สามอะค่ะ เอ่อพอดีมีจดหมายส่งมาแจ้งว่า เอ่อผลการผลสแกนของน้ำมีความผิดปกติเหมือนเจอสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ เอ่อเราต้องไปสแกนอีกครั้งในสถานที่ที่มัน อีกอีก เอ่อจะบอกว่ายังไงคือตรงตรงที่ไปสแกนก่อนหน้านี้มันไปทำในในรถบัสซึ่งอาจจะเป็นการสแกน โดยไม่ละเอียด แล้วก็เขาให้เราส่งตัวเราไปสแกนอีกทีหนึ่งที่ที่ลับโบที่ที่สถานที่แบบ ตรวจเอ็กซเรย์เป็นเป็น building เป็นอาคารตรวจ แบบจริงจังอะค่ะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเหมือน เหมือนตรวจเจอบางสิ่งที่ผิดปกติ ข้างในซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็น คือเราแปลภาษามาแล้วมันมันแปลว่าทรวงอกอะเนาะ หรือว่าปอดปอดแล้วก็ทรวงอกมันก็จะรวมกันบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ พอเราไปสแกนสแกนที่สถานที่แบบจริงจัง คือก่อนหน้านี้เราไม่มีความรู้สึกว่าผิดปกติหรืออะไร แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่เรามีความชัดเจน เพราะเมื่อก่อนถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนน้ำก็คงจะตื่นตระหนกหรือว่ากลัวแล้วก็จะอยู่ไม่สุขอะเนาะเราก็จะกังวลกังกังวลว่า เออเป็นอะไรหรือเปล่า มีแบบตัวเองกำลังเป็นอะไรป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีความตกใจซึ่งขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่มีพระเจ้าเราไม่มี โอ้ คือเราไม่มีความรู้สึกนั้นอันนี้คือเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆตั้งแต่มีพระเจ้าคือเราวาง วางความกลัววางความ เอ่อกังวลไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราไม่มีอาการตื่นตระหนกใดๆเลย เพราะเราเชื่อว่าถึงเราจะเกิดถึงเราจะป่วยหรือว่าถึงถึงจะไม่ป่วยจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีคือพระเจ้ามีแผนการอันนั้นคือเป็นความเชื่อและความรู้สึกที่เราไว้วางใจในพระเจ้าจริงๆแล้วก็ก็ขอบคุณพี่น้องคริสเตียนทุกท่านที่อธิษฐานเผื่อนะคะสำหรับสำหรับสุขภาพร่างกายและการรักษาแล้วก็ขอบคุณทางพี่ไก่ด้วยเพราะพี่ไก่ก็ช่วยอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อการรักษาวางวางมือรักษาขณะพี่ไก่อยู่เมืองไทยพี่ไก่ก็โทรมาแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ได้อธิษฐานวางมือรักษา ในส่วนส่วนนี้ที่หนูก่อนที่หนูจะไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าผลเอ็กซเรย์ออกมา ทุกอย่างโอเคซึ่ง ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นอีกเพราะว่า เรารู้แล้วเหมือนเรารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะมันจะผ่าน ทุกอย่างมันจะโอเค แค่เราเชื่อและไว้วางใจใน แผนงานของพระเจ้าแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็คือมันก็มีเอกสารออกมาแจ้งว่าทุกอย่างโอเคค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีพระเจ้าหนูก็คง ไม่ไม่มีความสบายใจแบบนี้ เราก็จะใช้การเป็น มนุษย์ใช้ความรู้สึกของเนื้อหนังที่เราอาจจะ อยู่ไม่สุขเราอาจจะกังวลเราอาจจะเศร้าเราอาจจะคิด overthinking อะค่ะแบบคิดออกคิดไปเยอะก่อนเรื่องมันที่เรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าณวันนี้ที่เรามีพระเจ้าก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีแล้วก็เชื่อและวางใจฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่าง แม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้าง พระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ฉันเรียน Upskill for Kids of God เปิดสอนเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ขอเชิญพี่น้องที่สนใจเข้าร่วมชั้นเรียน มาเข้าเรียนด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สำหรับชั้นเรียน Bible Monday Study เวลาหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง ขอเชิญชวนพี่น้องมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ เพื่อเราจะเติบโตขึ้นในพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
สำหรับวันนี้ครีมและรายการ Creation Channel ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์